เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบหก พรรษานะคะ
อืม
พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์นะคะซึ่งมีการจัดงานอย่างที่เราบอกกันยิ่งใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มี
ก็ก็
สอง พิธีกรอีเวนท์ที่ฮอตที่สุดในประเทศไทยนะคะ
อ่า
ที่เป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้ ซึ่งจะมาบอกไฮไลท์ที่คุณไม่ควรพลาด ขอต้อนรับคุณหนิงสไลฉันและคุณท็อปณัฐเศรษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับอรุณส
สวัสดี
ะ
วัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านนี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นเจ้านี่เจ้าแม่งานอีเวนต์เลยแหละ
เจ้าแม่อีเวนต์เลย
ไม่ว่างานไหนก็จะต้องมีนางนะฮะ
อ่า
อีกท่านนึงก็จะเป็นเจ้าพ่องานอีเวนต์แล้วก็ถือว่าโอ้โหเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่า
ค่ะ งานเยอะมาก
เป็นเซเลบริตี้ที่แบบหลายๆคนจับตามอง
งานเยอะมาก
อืม
ครับ
เออ
นะฮะถามจริงๆว่าพิธีกรที่งานเยอะที่สุดในประเทศไทยว่าได้ยังไงฮะ
เออ เออ เยอะขนาดไหน
คุณหนิงเนี่ย
เออ คุณหนิงอะคุณหนิงอะ
ก็ ก็จริงๆ คนอื่นก็อาจจะเยอะเท่า ๆกับเรานะคะ
ไม่แต่เห็นคุณหนิงทุกทีนะ
แต่อาจจะเป็นเพราะเรามีโอกาสได้ทำมากกว่าคนอื่น หมายถึงว่าเริ่มต้นก่อนคนอื่นเขา
อ่า
แล้วก็ข้อจำกัดก็คือว่าสองภาษาเนี่ย
สองภาษาด้วย
เราได้งั้นคนอื่นอาจจะได้แค่ภาษาเดียวงั้นถ้ามีสองภาษาปุ๊บก็จะนึกถึงเราสอง
อืม
สองขั้นคุณ
คนใช่
อืม
ท็อปล่ะฮะ
ครับเขาก็ไม่กล้าเทียบตัวเองกับพี่หนิงแล้วนะฮะเพราะว่าผมเห็นสมุดตารางเขานี่รู้สึกว่ามันจะแบบว่าแน่นเอียดเหลือเกินฮะอ่ะเมื่อกี้มีมาด้วย มันแน่นมากอะ
เออ
เช้ากลางวัน
ครับ
เยอะเออ
เย็น
เยอะที่สุดสถิติกี่งานเคยไหมฮะคุณท็อปกี่งานคะ
ทั้งวันเลย เอ่อ
เดือนหนึ่งเอาในเดือนหนึ่ง
เฉพาะอีเวนต์อย่างเดียวในหนึ่งวันป่ะครับหรือว่าหรือว่าแบบ
เอาเดือนหนึ่งก็ได้วันหนึ่งก็ได้เอาวันหนึ่งก็ได้
วันหนึ่งเคยวิ่งอยู่ประมาณแบบ เจ็ดแปดงาน
ฮะ
โอ้
โอ้
นะฮะ
ทำลายสถิติเจ๊มดดำ
แต่
สองเราก็แย่ละเออ
แล้วอ่ะ
สี่ก็ตาย
ขอบคุณมากที่สุดกี่งาน
สมัยก่อนน่ะเหรอ
เออช่วงช่วงที่เอ่อช่วงช่วงยุคทองคุณอ่ะ
แชร์แต่เช้าอ่ะ
เออ
เออ
เท่าไหร่
เคยวิ่งมากสุดวันหนึ่งอะนะ
อ่า
อ่า
เกือบสิบงาน
อุ้ย
อืม
จนตัวเองหลับแล้วถึงวันนั้นถึงไม่เอาแล้วไงคือหลับแล้วน็อก
ไม่ได้ไม่ได้
น็อกคางบนรถเลยอ่ะ
เออ
นะแล้วแล้วในหนึ่งเดือนคุณท็อปกี่งาน
อืม
โอ้ยไม่เคยนับแบบนั้นนะครับคือเราอย่างท็อปเองจะดูเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์ไปครับ
จริงอ่ะ
ของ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 หนิงนี่มากสุดที่กี่งานหนึ่งวัน
อ๋อ
เยอะ
ไม่ไม่เยอะ
เยอะ
ผู้หญิงพี่ว่าผู้หญิงมันเยอะมากไม่ได้
คุณหญิงนี่เคยเจอแบบเมื่อก่อนเคยเจอไม่ทำวันละสองสามงานเลยอ่ะ
ก็ถ้าเต็มที่ก็สี่แต่หมายความว่าสี่เนี่ยมันก็จะมีภาวะความเครียดสูง
เหนื่อยนะ
คือนั่นหมายความว่าต้องมีมอเตอร์ไซค์มีรถไฟฟ้า
ใช่ เออ
เออใช่
มีอะไร แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่ได้นับว่าวันหนึ่งมีกี่งานจะจะดูรายได้เป็นเดือน ก็นั่งนับเลยว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่
อ่า
เดือนนี้ได้เท่าไหร่
อาชีพหลักของคุณนี่
อะ
ค่ะ
คือพิธีกรเลยมะ
พิธีกร
หลักเลยค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะอาชีพ
เออ
ใช่ค่ะ
ก็คือพิธีกรเลย
โอ้พิธีกรค่ะ
อืม
นี่ต้องบอกว่าทำงานเยอะขนาดนี้ลูกกับสามีของคุณหนิงเนี่ยอ่าไม่ว่าไม่ว่าใช่ไหมฮะ
ไม่ว่าเลยค่ะแบบว่าคือเขาเข้าใจเนื่องจากว่าจริง
เออ
ๆ แล้วถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วจะรู้เลยว่างานอีเวนต์ใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ
อืม
อืม
ถ้าวันไหนทำในในในที่ที่พาลูกไปได้เนี่ยเอาลูกไปด้วยเลย บางคนไม่รู้หรอกว่าจริงๆลูกอยู่หลังเวทีรอทำงานเสร็จก็เลี้ยงลูกต่อ
แต่มันต้อง แต่มันต้องเตรียมตัว
โอ้เขาเลี้ยงลูกแบบว่า
ค่ะ
ผู้หญิงอ่ะเนาะ
เต็มเหนียวมากนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ผู้หญิงมันจะเหนื่อย
พี่หนิงเนี่ย
มัน
หน่อยวิ่ง
แต่ของของบ้านท็อป
จะเหนื่อย
ไม่ได้
ไม่รู้เขาจะว่ายังไงเพราะเขาได้ข่าวเหมือนกับว่ายุ่งมากเลยไม่สามารถมีทายาทได้สักทีเพราะเพราะมัวแต่ทำงาน
จริงหรือเปล่า
ไม่คือคือท็อปยุ่งด้วยและแพมเองก็ยุ่งด้วยเหมือนกันครับก็ต่างคนต่างยุ่งก็เลยไม่มีทายาทครับ
นี่แหละ เออ
ก็ต้องนัดวันกัน
ต้องต้องนัดกันแต่
นัดกันดินเนอร์
ใช่ต้องนัดกันครับ ทุกวันนี้ก็คือต้องนัดกันล่วงหน้าว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะจะทานข้าวกันวันไหนก็จะได้เตรียมแผนจองร้านอาหารไว้ก่อนล่วงหน้าอย่างเงี้ยครับ
ทานข้าวกัน โอ้โห
อืม
มาคุยเรื่องงานกันดีกว่า
นี่เป็นบริหารเลยนะ
เออ
ครับ
ทั้งสองมีส่วนร่วมในงาน อันเป็นมงคลมหามงคลขนาดนี้ยังไงบ้างคะ
เราสองคนได้รับเลือกเป็นพิธีกร
พูดถึงงาน
ครับ
นะคะให้กับงานพิธีเปิดซึ่งทำไปแล้วนะคะเมื่อวานเมื่อวันที่สอง
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในวันที่ห้านี้แล้วก็ตัวแทนในวันนี้เพื่อที่จะมาบอกต่อให้ประชาชนที่กำลังรับชมอยู่เนี่ย
ค่ะ
ได้ไปไปนิทรรศการนี้ซึ่งเราสองคนไปดูกันมาแล้วเนี่ย
ครับ
ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสดีๆที่เราจะได้เห็นนิทรรศการที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วทราบมาว่าตั้งแต่เริ่มที่เริ่มมีการจัดงานที่นิทรรศการเนี่ยประชาชนเข้าไปชมกันเยอะมากเลยใช่ปะคะ
เยอะมากเนาะก็ถือว่าล้นหลาม
ครับเยอะมากครับเพราะว่าจริงๆ โซนใหญ่มากครับมีทั้งหมดแปดโซนด้วยกันแล้วก็สองชั้นชั้น M กับชั้นสองของที่พารากอนนะครับดังนั้นคือพื้นที่ใหญ่แล้วก็จะมีของเล่นมากมายเต็มหมดเลยครับก็คือเหมาะสำหรับคนทุกคนเด็กๆก็ได้เหมือนกันผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะได้ทำงานประเภทนี้เยอะอะครับแต่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นอะไรมากขึ้นทุกๆครั้งนะพี่หนิง
ใช่ค่ะ
เดินไปก็ได้ความรู้ตลอดเลยไม่เคยรู้เลยว่าท่านทำสิ่งนี้ท่านทำสิ่งนั้นแล้วด้วยแล้ว
ค่ะ
อืม
ภาพเก่าๆก็ได้เห็นด้วยอะครับ
ค่ะ
ในฐานะที่ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นตัวแทนก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนิทรรศการสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะฮะอยากจะถามว่านอกจากภายในงานเนี่ยมีความพิเศษคือเขาบอกคุณจะเห็นเทคโนโลยีอะไรที่เอามาเล่าพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของพระองค์
อ่า
ครับ
ท่านเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ความพิเศษที่เหนือกว่านั้นคือการถวายพระพรแ
ครับ
ค่ะ
ล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น
ค่ะเป็นยัง
มี
ครับ
ไงคะ
อะไรบ้างฮะ
มีเครื่อง Interactive ซึ่งคุณท็อปก็ได้มีโอกาสไปลองใช้
ก็ ใช่ครับคือประทับใจมากเลยครับเพราะว่าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเนี่ยผ่าน หนังสือที่อยู่ด้านในแต่หนังสือที่จับต้องไม่ได้นะครับคืออยู่ในตู้กระจก
อืม
ครับ
แต่เราไม่ต้องจับต้องเลยเพราะว่าเราจะมี interactive คือทำมือแค่เนี้ยครับก็เหมือนเปลี่ยนหน้าไปละ
อ๋อเขาก็จะไป
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแล้วพอเปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ยจะเป็นหน้าเอ่อ
เออ เร็วจัง
นี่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 
ที่เห็นอยู่
คุณเห็นไหมจะเป็นเหมือนหนังสือเล่มใหญ่ๆเล่มหนึ่งแต่
สารบัญ ครับ
ค่ะ
แทนที่เราจะต้องไปเปิดดูไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง
มันเป็น interactive
interactive แบบนี้ฮะแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หน้าเอ่อ สารบัญ
ครับ
ซึ่งในสารบัญก็จะมีหลากหลายเรื่องราวก็ทำชี้หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วก็คือจะไปแบบ chapter ต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เท่มากอย่างนี้ก็คือปิดหนังสือ
อ๋อ
ก็อยากจะให้แบบไปไปเล่นกันเพราะว่ามันได้ความรู้ด้วยอย่างอย่างอันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น interactive ที่น้องๆเนี่ยสามารถจะมารู้เกี่ยวกับเรื่องของดินเปรี้ยวได้
ครับ
พา
อืม
ดินเปรี้ยวอืม
เด็กมาดูได้เด็กจะเข้าใจโครงการของพระองค์ท่านได้อย่างมากขึ้นเพราะว่าเราทำให้เรื่องราวมันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย
ค่ะ
ครับ
ขึ้นค่ะ
อืมค่ะ
อืมโอ้น่าสนใจ
คือไปได้ทั้งครอบครัวว่าง่าย
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวไปบอกโรงเรียนเก่าก่อนไปทัศนศึกษานะ
อืม
มามาที่นี่
คือเอาจริงๆอย่างบางเรื่องเนี่ยอย่างดินเปรี้ยวเนี่ยมันมีมีมีความสำคัญกับคนไทยมากๆนะฮะ
มาก
ค่ะ
เพราะว่าบางที่ที่เราเพาะปลูกไม่ขึ้นหรืออะไรพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
อืม
ทรงมีพระอัจฉริยภาพทรงคิดมา
อืม
ค่ะ
เสมอเกี่ยวกับการดินเปรี้ยวเนี่ยก็ไปดู
อืม ครับ
ที่พระองค์ท่านคิด
เขาบอกว่าเป็นการหลอกหลอกดิน
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ค่ะมีวิธีการหลอกดินเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมฐานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ว่าเป็นยังไงเราสองคนก็เพิ่งได้เรียนรู้วันนั้นนะคะ
ใช่ใช่เพิ่งรู้เหมือนกันนะจริง
เออหลอกดินน่าจะ
นั่นนะฮะจะมีตัวแบบลักษณะของเมื่อกี้กังหันน้ำใช่ไหมฮะ
ๆใช่ใช่ฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
มีทุกอย่างเลยอะครับมีเยอะมากๆจริง
ฮะ
อืม
แล้วแล้วในฐานะที่ที่เราเป็นเป็นลูกของพ่อที่มีพ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเรามีความภาคภูมิใจยังไงบ้างคะ
เอ่อการที่เราไปชมนิทรรศการซึ่งมีทั้งหมด แปด โซนด้วยกันเนี่ยนะคะทำให้เรายิ่งเห็นถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระราชสมัญญาคืออะไรก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แปลว่า title นะคะพระราช
อืม
หรือว่าชื่อเล่น
สมัญญาของท่านอ่ามีมีอัครศิลปิน เป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง
อืม
เอ่อมีโครงการต่างๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าที่เราเคยเห็นกันมาเนี่ยเป็นเพียงเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นหนิงถามก่อนว่าหลายท่านทราบกันไหมว่าโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านมีทั้งหมดกี่โครงการ
อืม
เยอะแยะนะ
มีไหมคะทราบไหมคะ
พี่มดดำทราบไหม
มันว่าพันกว่ามั้ย
ทราบไหมคะ
อืม
ทั้งหมดมี สี่พันสามร้อยห้าสิบโครงการ
สี่พันกว่า อ๋อเหรอ
เยอะมาก
สี่พัน นะคะภายในงานนี้นอกเหนือจากเราจะได้เห็นพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะยังจะมีของในโครงการของพระราชดำริมาจำหน่ายด้วย
ๆครับ
อย่างเช่นผ้าสวยๆจากจิตรลดานะคะแล้วก็ยังมี
อืม โอ้อันนี้ก็ผ้าไทยนี่นะคะทางนี้ก็ใส่ผ้าไทยด้วย
นี่ก็ผ้าไทยค่ะรวมถึงของโครงการหลวงผัก
มีผัก
ผัก
ชอบมากเลยจะไปช้อปปิ้ง
อาหารโอ้โหเยอะแยะมากมาย
เขาบอกว่า
ถูกมากด้วย
ผักเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเมืองนอกมานะที่นี่อร่อยกว่าอีก
สดมาก
ค่ะ
ครับ
อืม
ปลาเอ่ยอะไรปลาคอสอะไรเงี้ยนะฮะเขาบอก
อ่าใช่ฮะ
ค่ะ
อร่อยเลยของโครงการหลวงเนี่ย
และสำคัญที่สุดคืออยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสไปลงลงนามถวายพระพรนะคะเพราะว่าเราจะมีซุ้มที่เป็นดอกพุทธรักษาซึ่ง
ครับ
เหมือนเป็นต้นไม้ครับ
ถือเป็นสัญลักษณ์เนาะของวันพ่อเราก็ไปเขียนกันมาแล้วก็ห้อยส่งไปให้พระองค์ท่าน
ทุกๆท่านก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ที่สยามพารากอนนะครับเอาละเช้านี้ต้องขอบคุณทั้งคุณหนิงและคุณท็อปมากที่ตื่นมาคุยกับเรา
สยามพารากอนนะคะ
แล้วก็แนะนำกิจกรรมเนี่ยงานดีๆแบบนี้
ครับผม
ถ้าไม่พลาดนี่แย่เลยนะฮะอย่าลืมไปกันแล้วกันนะที่สยามพารากอนขอบคุณมากทั้งคู่
ใช่ครับ
ขอบพระคุณมากๆครับ
นะครับครับ
ตื่นมาคุย